ตอนนี้นะคะกิฟก็มาที่ตลาดนะคะ ตลาดที่ทุกคนรู้จักนะคะ ก็คือ Central Market นั่นเองนะคะ ดูกุ้งกุ้งแบบเขาเรียกกุ้ง lobster ใช่ไหมตัวใหญ่มาก
เออยืดสองคนนี้หมดนี้ห้าแสนนี่หกแสนนี่สี่ตัวล็อบสเตอร์ นี่หมดนี่ถังหมดนี่หกแสนล็อตนี่ห้าแสนนี่สี่ตัวล็อบสเตอร์ไอ้นายแถมเยอะกุ้งนี่แถมนี่หอยนางรมนี่หอยเซนี่ปอนน้ำ
สดปะเนี่ย
ไม่สดไม่ต้องจ่ายสดมาอร่อยมาก
ตัวใหญ่ขนาดไหน ตัวใหญ่เท่าหน้าเลยนี่ อุ๊ยแต่หนักอยู่นะ หัวหนัก ดูเด็กเนื้อแบบแน่นเลยอะ เท่ามือ ว้าวทุกคน ได้กินแล้ววันนี้ กินเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะกิฟก็มาที่ตลาดนะคะ ตลาดที่ทุกคนรู้จักนะคะ ก็คือ Central Market นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาเจอน้องคนไทยด้วยกันนะคะ ครั้งแรกเลยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อใหม่
ชื่อน้องใหม่นะคะ แล้วเราวันนี้นะคะจะพาน้องเดินเล่นค่ะ <laughs> แล้วเราจะไปกินอาหารทะเล วันนี้พกน้ำจิ้มมาด้วยนะ เราได้กินน้ำจิ้มซีฟู้ดแน่นอน โอเค เราเริ่มเดินกันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ คนเกาหลีเยอะมาก
เหมือนขายแต่คนเกาหลี
ใช่ นี่นะคะ ไอติมผัดนะคะ เยอะมาก <laughs> สับกันรัวๆเลยค่ะ วันนั้นเคยมากินร้านไหนอะ
Hello, you want barbecue?
ร้านนี้เหรอ
น่าจะร้านนี้แหละ
อ่า นี่ไงห้าแสนก็มีเนี่ย มากิน วันนั้นมากินกี่แสนนะ
ฮัลโหล กุ้งมังกรอร่อยมาก ไม่สดไม่ต้องจ่ายนะ
<laughs>
Remember me?
Remember
แซน
แซนใช่
เอาไหม
เดี๋ยวเดินก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวกลับมานะ
<laughs>
Barbecue. You barbecue? You want chicken ah?
นี่
Pork beef chicken barbecue.
ของเยอะมากแล้วแบบเขาพูดไทยได้ด้วยนะ
สำเหมออร่อยมาก
นี่ไปดูตัวนี้ ดูกุ้งกุ้งแบบเขาเรียกกุ้ง lobster ใช่ไหมตัวใหญ่มาก ว้า มีหลายราคาเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะซุปนี่หกแสนสองตัวล็อบสเตอร์แถมเยอะมา
สวัสดีค่ะ
you can looking แถมหอยนางรมหกตัวกุ้งหกตัวกับผักกุ้งในสองชาม
อ๋อ
แสนหนึ่ง
ไม่ อิ่มอยู่เลยเดินก่อน <laughs> เยอะมาก วันนี้ วันนี้กินอะไรดีอ่ะ
สวัสดี
จะบอกว่าเยอะมาก
อร่อยมากแบบมาเดียอร่อยนี่ไอแถมอยู่น้ำจิ้มซีฟู้ดสดไทยนี่
แถมตลอด
เออยืดสองคนนี้หมดนี้ห้าแสนนี่หกแสนนี่สี่ตัวลับเตอร์ นี่หมดนี่ถังหมดนี่หกแสนล็อตนี่ห้าแสนนี่สี่ตัวลับเตอร์ไอ้นายแถมเยอะกุ้งนี่แถมนี่หอยนางรมนี่หอยเซนี่ปอนน้ำบักบูนี่ห้าแสนดำไม่สดนะจ่ายเงิน you can see เยอะไอแถมเยอะกุ้งโมนี่ออนนี่ห้าแสนเยอะหอยนางรมหอยเซนี่หอยล้อแถมนี่ถังโอเคนี่ห้าแสนดำ
พอถึงจริงๆก็ไม่ จริงๆก็ไม่ได้ไง
ห้าแสนนี่สี่ตัวลับเตอร์
ให้เราเดินก่อนอิ่มอยู่เลยอิ่ม
โอ้ยอีเมลเนี่ย
อิ่มอยู่เลย
อีอีอยู่เลยนี่ combo นี่สามแสนนี่ฮับ combo นี่สามแสน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดินก่อนนะ
เดินคอนะ
เดี๋ยวเดินก่อนนะ
เดินนั่นคอนี่คอมแบทเนี่ยโอเค
เฮ้ย
แสนนี่สามตัวหลับเลยนี่
เชียร์จะบอกว่า
นี่สวัสดีค่ะนี่ห้าแสนนี่อร่อยมากอาหารมีเยอะๆนี้
ขอเดิน
ไปกวัดดิ
<laughs> เราจะไม่มาเดินซอยนี้แล้วนะ
สวัสดี
<laughs> เราจะไม่เดินซอยนี้แล้วนะ
ค่ะ ห้าแสนสามตัวล็อบเตอร์ตัวใหญ่เลย
กดดันเกินไปปะ
จริงแบบ ทุกร้านค่ะ เดินทุกร้าน ถามพูดทุกร้าน เชียร์ขายทุกร้าน เมื่อก่อนนะเคยเคยมากินนะแล้วแบบ มันไม่ได้อย่างที่เขาแบบ
ใช่ใช่มันได้ไหม
สวัสดีค่ะ
มันได้ไม่ครบใช่ เวียนนี่หอยเยอะมาก
Hello, you want barbecue?
นี่อันนี้อันนี้ อันนี้เหมือนไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไอ้ที่ย่างๆเนี่ย เหมือนจะมาใหม่
บาร์บีคิวอร่อยมากส้มตำหมูแนมเนืองปลาหมึกอร่อยหมูเนื้อไก่
ว้า
โอเคโอเคโอเคไว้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 
แถมยัง
โอ้ เยอะมาก
สวัสดีค่ะยูอีล็อบเตอร์ห้าแสนในสามตัวล็อบเตอร์กุ้งใหญ่สดนะ
เรามาตลาดอันนี้ก็คือแบบว่า เราจะต้องซื้อ เราต้องกินนะคะ กุ้ง ถ้าไม่กินก็เหมือนมาไม่ถึงนะ เพราะว่าทุกคนก็คือแบบมาก็ต้องกิน
ต้องมาเกินแบบต้องมาเวอร์
ใช่
Bánh xèo nem luộc.
นี่แล้วคนเขาก็แบบซื้อแล้วก็นั่งกินแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ชนค่ะ แต่แต่มีแต่คนเกาหลีจริงๆนะ
อืม
คนไทยก็น้อย
หลุดมานิด
อืม ว้า นี่อะไรก็ไม่รู้อาหารเวียดนาม อันนี้ก็จะเป็นโซน ขายของนะคะ ของฝาก เนี่ยเคสโทรศัพท์สวยๆเยอะเลย ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ ว้า นี่ mango jelly เนี่ยอร่อย อันนี้เขาเรียกของทะเลของอืมของแห้ง เดี๋ยวเดินช้อปปิ้งนะคะ สักหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูเลือกร้านอาหารซีฟู้ดนั่งชิลๆกินอาหารซีฟู้ดกันนะคะ กับน้ำจิ้มที่เราพกมา <laughs> อยากกินด้วยเพราะว่ากินกับน้ำจิ้มมันยังไม่เคยกินนะกับน้ำจิ้มไทยอ่ะว่ารสชาติมันจะแบบ
เคยซื้อน้ำจิ้มของเขาไหม
เข้ากันหรือเปล่า
น้ำจิ้มเขาแบบ
ไม่เคย
เขาบอกว่าซีฟู้ดเหมือนของไทยเลยอะเอามาปุ๊บเค็มมาก
จริงเหรอ
เออ
อันนี้พี่น้องน้องให้มา พี่ก็ยังกินไม่หมดไงก็เลยมันเหลือขวดหนึ่งก็เลยเอามา อันนี้ของฝากก็เยอะเลยอ่ะ แต่ราคาจะแพงกว่าที่ตลาดฮันนะ นี่อุ้ยเคสโทรศัพท์เยอะมาก เปลี่ยนเคสไหม ว้าเขามีร้านนวดด้วยนะ ตรงนี้ด้านหลัง โอ้ <laughs> เด้เด้อเด้เด้อนี่หมวกสวย หมวกเขา paint สวยดีนะ เป็นงาน paint นะคะทุกคน ไม่มี โคมไฟเหมือนที่ฮอยอันเลยทุกคน สวยจังเลย อันนี้ร้านอะไรอ่ะ ร้านเบียร์ โอ้ คนเวียดนามเยอะมาก มีแต่คนเวียดนามนั่ง
สี่แสน
ฮะ
น้อง
สามห้า
ตัวเดียวเอง
สี่สี่แสนตัวเดียวตัวใหญ่หนึ่งกิโลย่างแถมหอยนางรมสิบตัวแถมกุ้งสิบตัวผักผักกุ้งฟรี and หอยตลับฟรี only สี่แสนย่าง and ชาบูต้มยำ and น้ำจิ้มอร่อย
สดปะเนี่ย
ไม่สดไม่ต้องจ่าย
แล้ว
สดมาอร่อยมาก I
เดี๋ยว ไปบอกทราย
I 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 see I follow uh, YouTube.
นะ <laughs> จริง really
Yes.
<laughs>
You with mommy Sam e snail snail in Hội An เนาะ
อ่า <laughs> ใช่
Yes. โอเคนะ
โอ้ย จริงเหรอตัวเอาตัวใหญ่หรือเอาตัว
สี่แสน ตัวใหญ่ย่างหอยนางรมสิบตัวห้าตัวย่างห้าตัวซาชิมิ and แถมกุ้งสิบตัวหมึกหนุกหมึกอิงชาบูต้มยำผักผักกุ้งฟรี and หอยตลับฟรี only ฮะสี่แสน
สี่แสนเลยเหรอ
อืม
ลดได้อีกไหม
สี่แสน ลดหนึ่งหนึ่งแสนอดิเกาสี่แสนนะแถมแถมมันนี่
ลดอีก
Only สี่แสน I go I go I go Thailand cannot discount.
ได้ ได้สิ
Yes จับดูจับนะ
มาดูซิตัวใหญ่ขนาดไหน
แฟร์
ตัวใหญ่เท่าหน้าเลยนี่ อุ้ยแต่หนักอยู่นะ หัวน่ะ
ตัวนี้
ได้ตัวนี้จริงเหรอ
here first first yes you can video.
โอเค เอาก็ได้ เดี๋ยวดูเลย ดูตัดก่อนนะ อ๋อ นี่คือวิธีทำของเขานะคะทุกคน ว้าว
Từ mấy để cho cua cắt tay nó mấy.
อ๋อเขาตัดแบบนี้เอง เพิ่งรู้นะว่า วิธีการทำวิธีการย่างเขาแบบนี้ วิเนื้อแน่นอยู่นะ อันนี้หอยที่เขาจะย่างให้เราใช่ปะดูดูดู ดูซิว่าเขาจะสลับเนี่ย เฮ้ยแต่เนื้อแน่นมากเลยอะ ดูดิ อันนี้อะไรอะ ไปไปนั่งกันดีกว่า table ไหนอะ table อันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ว้า อันนี้น่ากินมากเลยอะต้มต้มยำ โอ้ เหมือนมันเปียกว่ะไม่ได้เปียก มาดูกันว่าจะสดจริงหรือเปล่าร้านนี้ รอบที่แล้วมาไม่สดรอบนี้จะสดไหม <laughs> เดี๋ยวให้ให้รีวิว <laughs> ไม่สดบอกไม่ต้องจ่ายตังค์ <laughs> แทนแทน
You the drink same.
โอ้เรามีน้ำจิ้มนะ
Mình ăn hải sản hay là uống nước em?
อันนี้ อันนี้แบบสดนะคะ อันนี้แบบ แบบอะไรนะ แบบย่าง ว้า จิ้มฉ่ำๆไปเลยค่ะ ผัดผักบุ้งค่ะทุกคนอันนี้ ผักบุ้งดูน่ากินนะ ว้า เยอะนะเนี่ย นี่เป็นกุ้ง กุ้งกับปลาหมึกเหรอ อ๋อ เป็นต้มยำ มีหอยด้วย คุ้มอยู่นะสี่แสนพี่ว่าได้อยู่นะ อืม เพราะว่าใหญ่มาก ทุกคนคุ้มมากอันนี้ถือว่า ร้านนี้ได้อยู่นะ ไม่โกงนะ มาบ่อย <laughs> โกงไม่ได้นะคะ โอ้ยมันมันแบบใหญ่มากอะ ดูเด็ดเนื้อแบบแน่นเลยอะ เท่ามือ เออ <laughs> ใช่ใหญ่มาก ว้าทุกคน ได้กินแล้ววันนี้ กินเลยค่ะ อันนี้อร่อย แบบย่างค่ะ จิ้มเผ็ด กินเผ็ดได้ มีอีกเมนูหนึ่งนะคะทุกคนมาอีกแล้ว ดูสิเยอะมากคุ้มอ่ะ กินไม่หมดหรอก
จะกินยังไงหมดเยอะเกิน
กินไม่หมดค่ะแน่นอนไม่หมดค่ะ อันนี้ก็ใส่มาม่าไปแล้วนะคะ ได้เวลากินทีเด็ดแล้วค่ะทุกคน ดูเนื้อแบบแน่นมาก ถ้าสดต้องเป็นแบบเนื้อแน่นๆ อร่อยหรือเปล่า ชิมละ อืม เนื้อเด้งอยู่ อร่อย อืม แต่เขาไม่น่าใส่ซอสอะไรมาเลย พอใส่ซอสแล้วรสชาติมันเปลี่ยน กินยากจัง ว้าว อืม ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะคะ อุ้ย ดูดิ อันนี้เป็นน้ำจิ้มของที่ร้าน อืม เอาอยู่ อืม กินครั้งนี้ก็หายอยากไปนานค่ะทุกคน อิ่มมาก อืม อันนี้เขาก็จะมีแบบว่ามาขายของด้วยนะคะ โอ้เผ็ด อันนี้เราก็เดินออกมาแล้วนะทุกคน เราจะเดินไปดูมังกรพ่นไฟนะคะ แล้วก็มังกรพ่นน้ำนะ ด้านหน้าเลยนะคะทุกคน ว้าว ทุเรียนขายเยอะนะ เฮ้ยแต่ทำไมคนแบบนั่งกินน้ำเงี้ยหรอ อ๋อเขาอาจจะแบบว่าได้ feel นั่งดูมังกรพ่นไฟหรือเปล่า
แบบไม่ต้องไปยืนเปียกเลย
ใช่ดูดิ นั่งกันแบบ ดื่มน้ำเหมือนคาเฟ่ข้างถนนอะไรเงี้ยเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นระวัง อู้คนเยอะมาก ถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นวิวแบบไกลๆ แต่ถ้าไปดูข้างบนก็จะได้ feeling ความร้อนกับฝนคล้ายๆฝนนะละอองละอองน้ำอะไรประมาณเนี้ย ได้ feel คนละแบบ มาดูข้างล่างนะคะ คนเยอะมาก นี่ คนมายืนดูเยอะมาก อันนี้เหลือไฟอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พ่นน้ำ <laughs> ข้างบนก็คือแบบว่าชุ่มฉ่ำ ไปเลยจ้า